สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่พลายแก้วมาเดินเล่นอีกแล้ว อันนี้เดินเล่น มาที่ใหม่ กินหญ้าเยอะมากเลย มาเดินเล่นในสวนนะครับ เนี่ยผมสวนสวนเขา เราก็จะเดินเล่นไปฝั่งนู้นนะครับผม ใครอยากมาเที่ยววัดสมานก็มาเที่ยวได้ครับผม มีที่เที่ยวเยอะมากเลย พี่พลายแก้วไม่เดินไม่เดินมาเลย กินหญ้าอย่างเดียวเลยครับผมในวันนี้ กินอย่างเดียวครับ กินจุกครับผม กินจุก <laughs> ไม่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 รีบเดินเลย หิวอย่างเดียวกินอย่างเดียวครับผมตื่นมาก็กินอย่างเดียวเลยครับ ถ้ายิ่งคนเอาต้นกล้วยมาให้นี่ยิ่งกินเลยนะครับผม อย่างข้างๆนี้ก็จะเป็น คลองนะครับผมนะครับ โอ้ นกกระแตตัวนั้นร้อง ดังมากเลยครับ พี่พลายแก้วหิวอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ ค้นหาทั่วแล้วครับจังหวะนี้ <laughs>
ปลาเยอะเลย
อืมตรงนี้ปลาเยอะมากเลย ปลาเยอะนะพ่อ ครับเราก็จะเดินไปตรงช้างครับโอ้มีเป็ดลอยน้ำเลยผม เป็ดลอยน้ำห่านห่าน นะครับ เดินไปตรงพายงามเนี่ยพายงามเขา แถวนู้นแหละครับน้ำเพชรพายงามเดี๋ยว นะครับจะพาพี่ไปแก้วเดินไปครับผม เดินเล่นครับ สไตล์วันว่างๆว่างๆตอนเช้าผม นะครับพายงาม เดินเล่นยาวๆครับผม เรื่อยๆ ก็มีรีบบ้างครับผมต้องต้องไปทำงาน <laughs> แสงแดดร้อนมากเลยครับจังหวะนี้ แสงแดดแรงสุดยอดเลย เมื่อวานนี่โคตรจะร้อนเลยครับผม สามสิบเจ็ดองศา นอนเกือบไม่หลับครับผมเมื่อวาน ยังดีที่นอนได้ครับเมื่อวานถ้านอนไม่ได้ตีสี่ตีห้าเลยครับผม คุณพ่อบอกคุณพ่อนอนไม่ได้เอาที่นอนออกเลยครับนอนพื้นเลยนอนพื้นเย็นสบาย ครับช้างงาครับผมตัว ช้างน้อย มีแต่ช้างงาครับผมใครอยากมาเที่ยววัดสมานก็มาเที่ยวได้ครับผมมีช้างเยอะอยู่นี่ มาถ่ายรูปกับช้างได้ครับผม มีจะมาขึ้นงากับพี่ไพแก้วก็ได้ครับผม ลอดท้องช้าง นะครับผม เราจะสังเกตได้ว่ากล้องย้อนแสงมากเพราะว่าแสงแรงครับผม กดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ